ศตวรรษสุจริตมอบชีวิตเป็นชาติพลี อนันดาอุดรนี้เสียสละยังทรนง จิรวัฒน์มุ่งกลางกล้า มุ่งรักษาชาติยืนยง สู้ให้ไทยธำรงชวกรเดชขุนทศ เทิดศักดิ์ศรีลาชัยหลั่งเลือดไทยทุกหยาดหยด วายุขวัญเสือยศ ย่อมปรากฏเกียรติก้องไกล ชาญชัยพดุงโชค สร้างสโลกพดุงสมัย เกียรติศักดิ์นักรบไทย ธนรัตน์จันประทัด ธนกรสิงหาชาติ สิงห์องอาจสู้ยืนหยัด วุฒจักรโททองจรัส ปกป้องไทยทุกหนทาง พัชระแย้มแตงอ่อน ชาติมาก่อนยอมพลีร่าง ดำรงเกียรติแก้วกระจ่าง เกียรติดำรงนิรันดร์มา ทวีรัตน์รัตนบุรี แก้วกระบี่ผู้หาญกล้า กฤติกรสร้อยระยะไม่ยอมให้ใครย่ำยี มุสตากีมมาเจมะ ยอมสละแม้ชีวี อภิสิทธิ์บุญนาคนี้ เข้าโจมจูต้านหมู่โจร กฤษดาหารสุโพ หารตอบโต้ยังโชคโชน สำเริงคลังประโคน สถาปนาสามห้าศูนย์ เคียงพานุพัฒน์เสาสา เพื่ออาณาไทยไพบูลย์ พรศักดิ์เอี่ยมสะอาดทูล เทิดธงไทยให้งดงาม วสันต์ขานหัวโทนสู้ ต้านศัตรูป้องสยาม กัมปนาททองแสงนาม กัมปนาทก้องธรณี ธนพัฒน์นันทวงศ์ใต้ร่มธงลังเลือดพลี พงศกรนาคทองดี รุกรบให้ไทยก้าวรุด ปฏิพัฒน์สอนประดิษฐ์ สู้อุทิศอย่างที่สุด ทิวตะวันพลเยี่ยมยุทธ ยังยอแสงแห่งสุริยัน พีรยุทธนาวิไลเจริญ ทุกก้าวเดินไม่เคยหวั่น ทุกท่านคือเทวัน ปกป้องชนชาติพ้นภัย ตายเพื่อผู้อื่นอยู่ ต่อสู้